สวัสดีครับก็ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมแอดมินอุ้ยนะครับเพจสอนอบรมเขียนแบบเครื่องกล 3D CAD แล้วก็ YouTube Channel CAD i Draw นะครับ <laughs> วันนี้เดี๋ยวเราจะมา ขึ้นรูปสามมิตินะครับขั้นพื้นฐานแล้วกันง่ายๆไม่ยากเนาะเพียงแต่ว่าเราเอาไปประยุกต์จริงๆแล้วเนี่ย การขึ้นรูปเนี่ยมันไม่ได้เพียงการใช้ซอฟต์แวร์เท่านั้นนะครับเบื้องหลังเนี่ยผมดูแบบนะครับเราก็อาจจะต้องมีวิธีการดูแบบแล้วก็วางแผนว่าเมื่อเราเห็นแบบลักษณะนี้แล้วเนี่ยเราจะมาใช้คำสั่งในซอฟต์แวร์เนี่ยประยุกต์ใช้เพื่อที่จะขึ้นรูปได้ยังไงบ้างนะครับไอ้ตรงนั้นก็คือเป็น skill ที่เราจำเป็นจะต้องมีเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับซอฟต์แวร์ที่ผมใช้วันนี้เป็น Autodesk Inventor Professional 2023 นะครับใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมผมจะทำหน่วยเป็นเมตริกเนาะก็ไปที่ new นะครับ ส่วนตัวผมชอบวิธีการ new แบบนี้นะ นี่ นะครับแล้วก็ไปที่เมตริกเลยแล้วก็ standard millimeter จุด IPT นะครับเดี๋ยวมันคลิกหนึ่งที เอ๊ยยังไงเดี๋ยวมันคลิกหนึ่งทีนี่ หลังจากนั้นรอแป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมจะปรับเป็น isometric view ก่อนหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ create เป็น ด้านนี้แล้วกันนะ exact plane โอเคดูแบบไปด้วย ผมใช้คำสั่ง line นะครับแล้วก็จิ้มจุดตรงนี้นะครับค้างแล้วก็ตวัด บางท่านอาจจะใช้ arc ก็ได้นะอันนี้ผมก็ตวัดอีกทีหนึ่งโชว์ คลิกซ้ายค้างตวัดนะครับบางท่านอาจจะใช้ arc ก็ได้ก็เอาตามสะดวกเนาะ ถ้าสมมาตรการทำฝั่งเดียวพอ นะครับอันนี้เอาสองฝั่งเลยแล้วกัน อย่างนี้ หลังจากนั้นนะครับผมจะ เช็ค constraint ก่อนนะครับก็สั่งให้ตรงนี้เป็นลักษณะของ tangent 1 2 นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็ horizontal นะครับโป๊ะ โป๊ะนะครับ ก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นก็ฟิกขนาดให้เขาก่อนเพื่อที่จะประมาณการ เขาเรียกว่าอะไรประมาณการ ขนาดคร่าวๆไม่งั้นมันจะแตกไปแตกมานะถ้าเราไม่ใส่40อย่างเงี้ยยังพอได้นะอย่างนี้ยังพอได้ ตรงนี้ถัดมา R เดี๋ยวผมใส่ที่หลังผมใส่ R 45 ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้เช็คดูนะว่ามี tangent ยัง มีแล้วมีแล้ว ตรงนี้35นะครับ R โอเค เสร็จแล้วลากใช้คำสั่งลายลากมาบรรจบนะครับ เมาส์ฐานจะหมด เปลี่ยนเส้นนี้ให้เป็น center line คลิกขวา center line แต่ไม่ต้องเอาเป็น construction line นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นรูป3มิติไม่ได้นะครับdimension อีกทีนึง โอเค ตรงนี้ถึงตรงนี้ เท่ากับ 80ความกว้างนะครับ ซูมนิดนึงนะครับ จากเส้นนี้ถึงตรงนี้เท่ากับ 70ใช้ coincidence นะครับ fix ให้จุดปลายกับจุดปลายตรงกัน มันก็จะเริ่ม fix นะ ตรงนี้ยังไม่ tangent นะครับ ก็ต้องมาดูว่าตรงไหนอีกนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาใช้ coincidence นะครับ เอาจุดนี้มาทับกับจุด center ดูซิว่าได้ไหม โอเค ทับแล้วนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง dimension จิ้มจากจุดปลายดูขนาดดีๆนะครับ เท่ากับ 17 เพียงแค่นี้ก็ล็อกหมดแล้วนะ หลังจากนั้นมันมีตัวที่เป็น ลูกกุญแจอยู่นะครับ ผมจะทำสักทีเดียว จะได้ไม่ต้องสเก็ตหลายทีนะครับ ก็ใช้คำสั่งวงกลมอะไรง่ายๆ จิ้มไปที่จุดกึ่งกลางนะครับ R เท่ากับ 12 diameter เท่ากับ 24 นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งสล็อตแล้วกัน โชว์นะครับ เอาแบบนี้นะครับ ลากประมาณก่อน ประมาณนะ ประมาณนะ เช็คก่อนนะครับ constraint โอเค อยู่ในแนวนี้เรียบร้อยนะครับ ระยะ center จากตรงนี้ถึงตรงนี้เท่ากับ 19 ระยะ R ตรงนี้เท่ากับ 7 นะครับ แล้วก็ โอเค ปึ๊บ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  เช็คนะครับ หลังจากนั้น พิกัดตำแหน่งนะครับ จาก center ของวงกลม ถึงขอบ center ตรงนี้เท่ากับ 30 นะครับตรงนี้มันยัง ม่วงอยู่นะครับ เราก็ใส่ขนาด fix เข้าไว้สักหน่อยนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วกัน 9 โอเค เสร็จอย่างผมไม่อยากจะ trim นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมตอนที่เราเลือกทูผมจะเลือกทั้งหมดเลยนะครับ จะเลือกทั้งหมดเลยก็จะง่ายหน่อย ถ้าเรายิ่ง trim ออกนะครับในหลาย ๆ ส่วนมันก็จะทำให้ขนาดที่เรากำหนดไปแล้วเนี่ยมันหายไปนะเราก็ต้องดูนะครับ โอเค เช็คหมดแล้วโป๊ะโป๊ะโป๊ะ เรียบร้อยผม mirror มา ใช้คำสั่ง mirror นะครับ ครอบแบบ Windows Cross Selection เลือก mirror line จิ้มไปที่ตรงนี้นะครับ apply done เนื่องจากว่าเราเลือก center ด้วยนะครับ ตรงนี้ห้ามเลือกนะ มันจะทับกัน มันจะทับกันไม่มีอะไรมาก mirror line show show apply อ๋อ fail โอเค เอาใหม่นะ ไม่ได้ก็ทำฝั่งเดียวแล้วคราวนี้โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวผมลองใช้คำสั่งลายทำมาต่างหากนะครับ คลิกขวา construction แล้วก็ mirror line เลือกเหมือนเดิมนะครับ center ไม่เอานะครับ เพราะว่าเขาจะใช้เส้นร่วมกันนะครับ mirror line จิ้มโชว์จุด intersection น่าจะมากเกินไปนะครับ ไม่เป็นไร งั้นเราเปลี่ยนแผนมาทำฝั่งเดียวแล้วกัน โอเค เสร็จแล้ว finish sketch ไปก่อน หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมมาทำระนาบที่ตรงนี้นะครับ xy plane create sketch นะครับ โชว์หนึ่งที หลังจากนั้นก็ตรงนี้เป็นวงกลมเอาวงกลมเอาไว้ทำทีหลังแล้วกัน ผมใช้คำสั่ง line นะครับ อย่างนี้มันสับสนนะครับ เดี๋ยวผมไป visibility sketch แรกออกไปก่อน มันจะงงนะ นี่ ค้างนะครับ แล้วก็ยืด ตรงนี้มีคลิกซ้ายค้างโป๊ะคลิกซ้ายค้างบางท่านอาจจะใช้ arc ตวัดไปตวัดมาก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับ โอเค dimension ใส่ r fix ไว้ก่อน r ตรงนี้ผมดึงที่จุด center นะครับ 4.4 ตรงนี้ทำแบบนี้ข้อดีก็คือมันจะมี constraint tangent ให้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ r 35 35 โอเค จากด้านปลายก็คือความยาวเส้นนี้เท่ากับ 38 นะครับ หลังจากนั้น จากปลายตรงนี้ปลายนะครับ ปลายนะปลายไม่เห็นก็ซูมอินเข้าไปนะครับ โชโช80โอเค เดี๋ยวผมลากเส้นเอาเป็นเส้นตรงลักษณะนี้นะนี่เปลี่ยนเส้นนี้ให้เป็น construction แล้วก็ center line ไปในตัวนะครับลากเส้นตรงนี้อีกนะครับ เขามีแกนนะ ตรงนี้ดูดีๆ ไม่งั้น constraint จะไม่ครบ คลิกขวาเปลี่ยนเป็น construction กับ center line ร่วมกัน ใช้ dimension นะครับ ตรงนี้ 45 องศา จากตรงนี้ไป 90 องศา โอเค ตั้งฉาก เห็นไหมครับ fully constraint ด้านขวา เรียบร้อย ได้อย่างนี้แล้วไงต่อ finish sketch ไปนะครับ ไปเปิด sketch 1มา คลิกขวา visibility นะครับ คราวนี้ เส้นกระตุก โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ extrude เส้นที่เป็นเส้นกลางสเก็ตที่ 2 ก่อนนะครับ ใช้คำสั่ง extrude นะครับ แล้วก็เลือก output เป็นแบบ surface นะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็น symmetric นะครับ กว้างออกไปเอาเป็น maximum แล้วกัน 70 นะครับ ได้อย่างนี้ หลังจากนั้นนะครับ ก็ใช้คำสั่ง extrude เหมือนเดิม ผมลองเลือกโปรไฟล์ตรงนี้ก่อนโอเค แบบนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมไป edit sketch 1ก่อน เปลี่ยนเส้นนี้กับเส้นนี้ให้เป็น construction นะครับ construction ให้หมดเลย โอเค finish sketch ไป หลังจากนั้นก็ extrude ครับผม โชว์ได้แบบนี้นะ ได้แบบนี้ เดี๋ยวเราเอา 70 เท่ากันนี่แหละ เดี๋ยวผมจะลอง mirror นะครับ เดี๋ยวจะลอง mirror ดู โชว์ mirror เลือก plane เลือก surface แล้วก็ mirror plane เอา plane กลาง ได้ฮะ ได้ฮะ โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะใช้คำสั่ง split นะครับ split หรือว่า trim surface ก็ได้นะ แล้วแต่ถนัดนะครับ หรือว่าจะเอา trim ดี เอา trim แล้วกัน cutting tool ก็คือตัวนี้นะครับ remove ก็คือตัวนี้ apply cutting tool ก็คือตัวนี้ remove ก็คือตัวนี้ โอเค คราวนี้ผมไปซ่อนทั้ง2ตัวนะครับ คลิกขวา visibility ทำพร้อมกันไม่ได้นะครับ นี่ เข้าไปข้างใน ถ้าไม่เจอก็เข้าไปข้างในอีกนะครับ เข้าไปข้างในอีก คลิกขวา visibility ลักษณะนี้ได้เป็น surface ขึ้นมา โอเค เราจะใช้สเก็ต1มาทำงานอีกนะครับ ก็คือตรงนี้คลิกขวา visibility ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้สเก็ต2สิเนาะ สเก็ต1อยู่ตรงนี้ คลิกขวา visibility เราจะเอาตัวนี้มาโอเค สงสัยอาจจะต้อง trim แล้วแหละนะครับ ไป edit sketch ก่อน เพราะว่าผมจะตัดลงไปทีเดียว กรรไกรไป กรรไกรไป กรรไกรไปนะครับ ตรงนี้ก็ลบออกไป ถ้าเส้นเป็นสีม่วงให้ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ดึงดูก่อน ผมดึงดูก่อน โอเค แบบนี้ใช้ parallel ช่วยนะครับ 1 2จบแล้ว เสร็จแล้ว finish sketch ออกไป เหมือนเดิมนะครับ ก็ extrude บางทีอาจจะใช้ cut to surface ก็ได้ คือแล้วแต่ มันมีหลากหลายวิธีการมากนะครับ กดโอเค หลังจากนั้น trim surface show หนึ่งที cutting tool ก็คือตัวนี้ remove ก็คือตัวนี้ กดโอเคไป ซ่อน surface สุดท้ายนี่เราก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิด sketch 1 visibility show ได้แบบนี้ละ ต่อไป โอเค พวกนี้ทำทีหลัง เรามาใช้คำสั่งนี้เลยครับ thicken offset นะครับ ตรงนี้นะ คลิกเข้าไป เราเลือกเป็นแบบ quick selection นะครับ show หนึ่งที คราวนี้ดูนะครับ เนื่องจากว่าเรามีการใช้ตัว center เราต้องใช้เป็นแบบ direction ที่ 3 ก็คือ center นะครับ หนาเท่ากับ 5มิลลิเมตร กดโอเคไปโหลด จบเลย ซ่อนตัว surface แรกไป เห็นไหมครับ ตรงนี้จะตั้งฉากกับส่วนโค้งที่เรา cut ลงไปนะ ไม่ใช่แบบลงมาแบบตรงๆ อย่างนี้ไม่ได้นะ ผิดนะ โอเค เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมมา clear sketch ที่ตรงกลางนะครับโชหลังจากนั้นก็ใช้คำสั่ง circle เนื่องจากว่าตรงนี้ผมเล็งไว้ตอนแรกแล้วว่ามันต้องเป็น sketch นะ ไม่ใช่เป็น sketch เป็น center นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวงกลมเท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลาง 12คราวนี้ผม extrude เลยง่ายๆ คลิกไปที่เปลี่ยน output ก่อน เลือกไปที่ทรงกระบอกหรือว่าวงกลมนะครับ แล้วก็ให้ขนาดความหนาความยาวเท่ากับ 70 เป็นจอยนะครับ แล้วก็โอเคไป เสร็จแล้วรูค่อยเจาะนะ เดี๋ยวผมจะมา clear sketch ที่ผิวนี้เพราะว่าเป็นผิว normal แต่ถ้าไม่ชัวร์เราจะไป clear sketch ที่ plane XZ นะครับ ตรงกลางกดโอเคหนึ่งที หลังจากนั้นนะครับก็ไปที่ slot นะครับ เอาเป็น center fix ง่ายดีนะครับ center slot นะครับยังไม่ต้องให้มันไปจิ้มอยู่ที่ center นะครับ เพราะมันจะปรับขยับเข้าออกไม่ได้นะครับ กดฟังก์ชัน F7 ที่คีย์บอร์ด เพื่อที่จะให้เห็นด้านใน ถ้ายังไม่ตรงกับ center นะครับ ให้ใช้ horizontal คลิกโจ๊ะหนึ่งที คลิกโจ๊ะหนึ่งทีนะครับ เสร็จแล้วใส่ขนาดความกว้างของร่องสี่เหลี่ยม 30 ตรงนี้จากขอบนะครับ ขอบเลย ถ้าไม่สามารถ select ตัวที่มันเป็นสันตรงนี้ได้ให้ใช้ project geometry นะครับ จิ้มลงไป จิ้มเสร็จเขาจะคัดลอกเส้นขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นเส้น construction line เพื่อที่จะอ้างอิงเท่านั้นนะครับ จิ้ม 1 จิ้ม 2 โป๊ะ 15 enter แล้วก็ล็อกเขาไว้นิดนึง วิธีการล็อกผมอาจจะล็อกที่ขอบนะครับ เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าขอบนี้มันเปลี่ยน ตรงนี้ก็จะไม่มีปัญหาด้วยนะครับ ก็จะใส่แบบนี้ไป เสร็จแล้ว finish sketch หลังจากนั้น extrude นะครับ แล้วก็เลือกโปรไฟล์สี่เหลี่ยมเปลี่ยน boolean ให้มันเป็น cut นะครับ แล้วก็เป็นแบบ symmetric แล้วก็เลือกเป็น through all เพราะว่าไม่สนแล้วทะลุเลยกดโอเค หลังจากนั้นเหลือขั้นตอนไหนอีก เจาะรูนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลาง 5มิลลิเมตรอ่ะ 6มิลลิเมตรโทษที เข้าคำสั่ง hole จิ้มไปที่หน้าตัดตรงนี้แล้วก็เลือกไปที่ทรงกระบอกให้ร่วมศูนย์นะครับ 6 มิล เลือกเป็นแบบ termination through all เจาะทะลุไปโลดนะครับ กดโอเค หวานเจี๊ยบนะครับ เนี่ยได้แล้ว เหลืออะไรอีก เหลือ R3 ที่บอกว่าเว้นไว้ตั้งแต่ตอนแรกใช้คำสั่ง fillet โชว์หนึ่งทีนะครับนี่ R 3มิลลิเมตรแล้วก็โอเค เสร็จหรือยัง เปลี่ยนวัสดุนิดหนึ่งนะครับ brush ขมุนขมัวไป นี่นะครับ เราก็จะได้ตัวชิ้นส่วนแบบนี้ขึ้นมา จริงๆแล้วถ้าเราดูแบบตอนแรกเรายังไอเดียไม่ออกหรอกนะครับ อันนี้ผมเขียนให้ดูมันเลยดูแบบง่ายเนาะ ลองมองไปที่ top view เห็นไหมครับ เราลองคิดดูว่าถ้าเกิดเราไปขึ้นรูปเราจะใช้วิธีการแบบไหนนะครับ แล้วก็ front view แล้วก็ด้านหน้าด้าน front ด้าน side view นะครับ แล้วก็ top view นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ลองให้ทุกท่านลองทำดูนะครับ เผื่อจะได้ไอเดียจากเทคนิคแล้วก็วิธีการจากคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์นะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามช่อง YouTube Channel CAD i Draw ก็เพจสอนอบรมเขียนแบบเครื่องกล 3D CAD นะครับไว้ที่นี่ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดมินอุ้ย แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ